ความสำเร็จที่แท้จริง ไม่ได้เกิดจากความรวดเร็ว ไม่ได้เกิดจากการรีบร้อน ไม่ได้เกิดจากการไล่ตามเป้าหมายอย่างร้อนรน แต่เกิดจากความสม่ำเสมอ เกิดจากการทำอย่างต่อเนื่อง เกิดจากการก้าวเดินทีละก้าวอย่างมั่นคง โดยไม่หยุด โดยไม่ท้อ โดยไม่เร่งรีบ จนลืมวัตถุประสงค์ หลายคนในโลกนี้ต้องการความสำเร็จแบบทันที ต้องการผลลัพธ์แบบฉับพลัน ต้องการเห็นการเปลี่ยนแปลงในชั่วข้ามคืน และเมื่อไม่เห็นผลอย่างที่หวัง เมื่อความสำเร็จไม่มาเร็วอย่างที่คิด ใจก็ท้อแท้ ใจก็หมดกำลังใจ ใจก็คิดว่าตัวเองทำไม่ได้ ว่าไม่มีพรสวรรค์ ว่าชีวิตไม่เป็นใจ แล้วก็ยอมแพ้ ก่อนที่จะถึงเส้นชัย แต่พระพุทธเจ้าทรงสอนเราว่า ความสำเร็จที่ยั่งยืน ความเจริญที่แท้จริง ไม่ได้เกิดจากความรวดเร็ว แต่เกิดจากความสม่ำเสมอ เกิดจากวิริยะที่ไม่หยุดยั้ง เกิดจากความพยายามที่ไม่ลดละ ดังพุทธพจน์ที่ว่า วิริยาธิคุณเศโธ ความเพียรเป็นเครื่องบรรลุธรรมอันประเสริฐ ไม่ใช่ความรีบเร่ง ไม่ใช่ความเร็ว แต่เป็นความต่อเนื่อง ความไม่หยุดยั้ง ความสม่ำเสมอนั่นเอง ในพระไตรปิฎกมีเรื่องเล่าเกี่ยวกับพระชุดทันตปันธกะ พระเถระรูปหนึ่งที่ต้องใช้เวลาหลายปีกว่าจะบรรลุพระอรหันต์ ไม่เหมือนพระเถระท่านอื่นที่บรรลุได้เร็ว ไม่เหมือนผู้ที่มีปัญญาเฉียบแหลม ท่านเป็นผู้ที่เรียนรู้ช้า จำยาก เข้าใจยาก แม้แต่บทธรรมเพียงบทเดียว ท่านก็ต้องใช้เวลานาน ต้องซ้ำแล้วซ้ำอีก ต้องฝึกฝนอย่างไม่หยุดยั้ง มีบางครั้งที่ท่านรู้สึกท้อแท้ รู้สึกว่าตัวเองไม่เหมาะกับการบวช ว่าตัวเองไม่มีความสามารถ ว่าควรจะลาสิกขาไปเสีย แต่ท่านไม่ยอมแพ้ ท่านยังคงฝึกฝน ยังคงทำสมาธิ ยังคงเจริญสติ วันแล้ววันเล่า โดยไม่หยุด โดยไม่ท้อ โดยไม่เปรียบเทียบตัวเองกับผู้อื่นที่เก่งกว่า เร็วกว่า แต่ท่านเดินในเส้นทางของท่านเอง ด้วยความสม่ำเสมอ และในที่สุด หลังจากหลายปีของการฝึกฝนอย่างต่อเนื่อง ท่านก็บรรลุพระอรหันต์ บรรลุความหลุดพ้น ไม่ใช่เพราะท่านเก่ง ไม่ใช่เพราะท่านเร็ว แต่เพราะท่านสม่ำเสมอ เพราะท่านไม่เคยหยุด เพราะท่านไม่เคยยอมแพ้ พระพุทธเจ้าตรัสสรรเสริญท่านว่า ธีราธรรมนิวิฏฐา ผู้มีปัญญาผู้ตั้งมั่น อยู่ในธรรมด้วยความเพียร ด้วยความสม่ำเสมอ จึงบรรลุความสำเร็จอันสูงสุด เรื่องราวของพระชุทันตปันทกะ สอนเราว่าความสำเร็จไม่ได้วัดกันที่ความเร็ว ไม่ได้วัดกันที่พรสวรรค์ ไม่ได้วัดกันที่ความเฉลียวฉลาด แต่วัดกันที่ความสม่ำเสมอ วัดกันที่ความไม่ยอมแพ้ วัดกันที่ความเพียรที่ไม่หยุดยั้ง คนที่เดินช้าแต่ไม่หยุด ย่อมไปถึงเป้าหมายก่อนคนที่เดินเร็วแต่หยุดบ่อย คนที่ทำน้อยแต่ทำทุกวัน ย่อมได้ผลมากกว่าคนที่ทำมากแต่ทำครั้งเดียว ในชีวิตประจำวันเรามักเห็นตัวอย่างของความจริงข้อนี้ คนที่ออกกำลังกายวันละนิดทุกวัน แม้จะเพียงสิบนาที ยี่สิบนาที แต่ทำอย่างสม่ำเสมอ ร่างกายจะแข็งแรงกว่า คนที่ออกกำลังกายหนักมากในวันหนึ่ง แล้วหยุดไปหลายวัน แล้วก็กลับมาออกกำลังกายหนักอีก ไม่มีความต่อเนื่อง ไม่มีความสม่ำเสมอ คนที่อ่านหนังสือวันละสิบหน้าทุกวัน แม้จะเพียงเล็กน้อย แต่ทำอย่างต่อเนื่อง ในหนึ่งปีก็จะได้อ่านหนังสือไปมากกว่า สามพัน หน้า ได้ความรู้มากมาย ได้ปัญญาที่สะสมทีละเล็กทีละน้อย แต่มั่นคง มากกว่าคนที่อ่านหนังสือหลายร้อยหน้าในวันหนึ่ง แล้วไม่อ่านอีกเลยหลายเดือน ความรู้ก็ไม่ติดตัว ความเข้าใจก็ไม่ลึกซึ้ง คนที่ฝึกสมาธิวันละสิบห้านาทีทุกวัน แม้จะเพียงระยะเวลาสั้น แต่ทำอย่างสม่ำเสมอ ใจจะสงบมากกว่า คนที่ฝึกสมาธิหลายชั่วโมงในวันหนึ่ง แล้วไม่ฝึกอีกเลยหลายสัปดาห์ ความสงบที่เกิดจากการฝึกฝนอย่างสม่ำเสมอ จะแน่นหนามากกว่า ความสงบที่เกิดจากการฝึกฝนครั้งเดียว แล้วหยุด
นี่คือกฎแห่งธรรมชาติ กฎแห่งกรรม กฎแห่งเหตุและผล ความสม่ำเสมอทำให้เกิดพลัง ทำให้เกิดความเคยชิน ทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงที่แท้จริง ในขณะที่ความรีบเร่ง ความพยายามทำให้เสร็จเร็ว มักทำให้เกิดความเครียด ความหมดไฟ และในที่สุดก็ยอมแพ้กลางคัน พระพุทธเจ้าทรงสอนเรื่องสัมมาวายามะ ความเพียรชอบ หนึ่งในองค์แปดของอริยมรรคมีองค์แปด สัมมาวายามะไม่ได้หมายถึงความเพียรที่รีบร้อน ไม่ได้หมายถึงความพยายามที่หักโหม แต่หมายถึงความเพียรที่สม่ำเสมอ ความพยายามที่พอเหมาะพอดี ไม่มากเกินไปจนหมดไฟ ไม่น้อยเกินไปจนไม่เห็นผล แต่เป็นความเพียรที่สมดุล ที่ทำต่อเนื่อง ที่ไม่หยุด ไม่ท้อ ท่านเปรียบเหมือนการสีเขาวงกต ถ้าเราใช้สีเขามากเกินไป สีอย่างแรง อย่างรีบเร่ง เส้นสีก็จะขาด เขาวงกตก็จะเสีย แต่ถ้าเราใช้สีเขาพอเหมาะ สีอย่างสม่ำเสมอ อย่างต่อเนื่อง ไม่มากเกินไป ไม่น้อยเกินไป เส้นสีก็จะยาวไกล เขาวงกตก็จะใช้ได้นาน และในที่สุดก็จะบรรลุเป้าหมาย นี่คือหลักของความพอดี ของความสม่ำเสมอ ของความยั่งยืน ในโลกสมัยนี้ ผู้คนมักถูกหลอกล่อด้วยความสำเร็จแบบทันที โฆษณาบอกว่าลดความอ้วนได้ในหนึ่งสัปดาห์ หนังสือบอกว่ารวยได้ในหนึ่งเดือน คอร์สเรียนบอกว่าเก่งได้ในหนึ่งวัน ทำให้คนเรามีความคาดหวังที่สูงเกินจริง คาดหวังว่าทุกอย่างต้องเกิดเร็ว ต้องเห็นผลทันที และเมื่อไม่เป็นอย่างนั้น ก็รู้สึกผิดหวัง รู้สึกล้มเหลว รู้สึกว่าตัวเองไม่ดีพอ แต่ความจริงคือ การเปลี่ยนแปลงที่แท้จริง การเติบโตที่ยั่งยืน ต้องใช้เวลา ต้องใช้ความสม่ำเสมอ ต้องใช้ความอดทน ต้นไม้ไม่ได้เติบโตเป็นต้นใหญ่ในชั่วข้ามคืน ต้นไม้เติบโตทีละนิด วันแล้ววันเล่า โดยดูดน้ำ โดยรับแสง โดยหายใจอย่างสม่ำเสมอ จนในที่สุดก็กลายเป็นต้นไม้ใหญ่ที่แข็งแรงที่มั่นคง ดวงดาวไม่ได้ส่องสว่างจ้าทันที ดวงดาวส่องสว่างอย่างต่อเนื่องตลอดคืน ตลอดชีวิต โดยไม่หยุด โดยไม่ท้อ แม้จะมีเมฆมาบัง แม้จะมีพายุมากระหน่ำ ดวงดาวก็ยังส่องสว่าง ยังคงอยู่ที่เดิม ยังคงทำหน้าที่อย่างสม่ำเสมอ นี่คือความงามของความสม่ำเสมอ นี่คือพลังของความไม่หยุดยั้ง ในการปฏิบัติธรรม เราต้องเข้าใจหลักการนี้ เราไม่จำเป็นต้องปฏิบัติหนักมากในวันเดียว ไม่จำเป็นต้องบำเพ็ญเพียรจนหมดแรง ไม่จำเป็นต้องรีบเร่งให้บรรลุธรรมในวันเดียว แต่เราควรปฏิบัติทีละนิด วันแล้ววันเล่า อย่างสม่ำเสมอ อย่างต่อเนื่อง เจริญสติวันละเล็กวันละน้อย ฝึกสมาธิวันละสิบห้านาที รักษาศีลทุกวันอย่างต่อเนื่อง ปฏิบัติธรรมในชีวิตประจำวันอย่างสม่ำเสมอ เมื่อเวลาผ่านไป หนึ่งเดือน สองเดือน หนึ่งปี เราจะค่อยๆเห็นการเปลี่ยนแปลงในตัวเอง เห็นว่าใจสงบขึ้น โกรธน้อยลง อดทนมากขึ้น เข้าใจผู้อื่นมากขึ้น ปล่อยวางได้มากขึ้น เหล่านี้ไม่ได้เกิดจากการปฏิบัติหนักครั้งเดียว แต่เกิดจากการปฏิบัติน้อย แต่สม่ำเสมอ เกิดจากการสะสมบุญ สะสมกุศล สะสมปัญญา ทีละเล็ก ทีละน้อย จนกลายเป็นภูเขา พระพุทธเจ้าตรัสว่า อโนนุโทจกา คูโปปูเรติ หยาดน้ำเล็กน้อย ตกซ้ำแล้วซ้ำเล่า ย่อมเติมเต็มหม้อน้ำได้ ถ้าหยาดน้ำตกลงไปวันละหยด ทุกวันไม่หยุด หม้อน้ำก็จะเต็ม แต่ถ้าเทน้ำลงไปเต็มหม้อในวันเดียว แล้วไม่เติมอีกเลยหลายเดือน หม้อน้ำก็จะแห้ง จะว่างเปล่า ความสม่ำเสมอจึงสำคัญกว่าความมากมาย หลายคนเริ่มต้นด้วยความกระตือรือร้น ด้วยความมุ่งมั่น ด้วยความตั้งใจแรงกล้า ตั้งเป้าหมายใหญ่โต วางแผนอย่างละเอียด แล้วก็เริ่มทำอย่างเต็มที่ วันแรก สองวันแรก อาทิตย์แรก ทำทุกอย่าง ทำมาก ทำหนัก แต่แล้วเมื่อเวลาผ่านไป พลังก็หมด ความกระตือรือร้นก็ลดลง ความเหนื่อยก็มาเยือน และในที่สุดก็หยุด ก็ยอมแพ้ ก็ทิ้งเป้าหมายไป
นี่คือกับดักของความรีบเร่ง กับดักของการต้องการผลเร็ว เราเริ่มต้นด้วยไฟที่ลุกโชน แต่ไฟที่ลุกโชนมักจะดับเร็ว แต่ไฟที่ติดสม่ำเสมอ ไฟที่มีเชื้อเพลิงพอเหมาะ มีอากาศพอดี จะติดต่อยาวนาน จะอบอุ่น จะมีประโยชน์ จะไม่ดับง่าย นี่คือหลักของความสม่ำเสมอ หลักของความพอเพียง หลักของความยั่งยืน เราควรตั้งเป้าหมายที่เล็กแต่ทำได้ เป้าหมายที่สม่ำเสมอ เป้าหมายที่ต่อเนื่อง แทนที่จะตั้งเป้าว่าเราจะออกกำลังกายวันละสองชั่วโมงทุกวัน ซึ่งอาจจะทำไม่ได้ ทำไม่ต่อเนื่อง ให้ตั้งเป้าว่าเราจะออกกำลังกายวันละสิบนาทีทุกวัน หรือแม้แต่ห้านาที นี่เป็นเป้าหมายที่ทำได้ ที่สม่ำเสมอ ที่ยั่งยืน และเมื่อเราทำได้อย่างต่อเนื่อง ร่างกายก็จะเปลี่ยนแปลง จะแข็งแรง จะมีสุขภาพดี แทนที่จะตั้งเป้าว่าเราจะอ่านหนังสือห้าสิบหน้าทุกวัน ซึ่งอาจจะทำไม่ได้ ทำไม่ต่อเนื่อง ให้ตั้งเป้าว่าเราจะอ่านหนังสือวันละสิบหน้าทุกวัน หรือแม้แต่ห้าหน้า นี่เป็นเป้าหมายที่ทำได้ที่สม่ำเสมอ และเมื่อเราทำได้อย่างต่อเนื่อง ความรู้ก็จะสะสม ปัญญาก็จะเพิ่มพูน ความเข้าใจก็จะลึกซึ้ง แทนที่จะตั้งเป้าว่าเราจะนั่งสมาธิวันละหนึ่งชั่วโมงทุกวัน ซึ่งอาจจะทำไม่ได้ ทำไม่ต่อเนื่อง ให้ตั้งเป้าว่าเราจะนั่งสมาธิวันละสิบนาทีทุกวัน นี่เป็นเป้าหมายที่ทำได้ที่สม่ำเสมอ และเมื่อเราทำได้อย่างต่อเนื่อง ใจก็จะสงบ จะมีสติ จะมีปัญญา ทีละนิด จนเป็นนิสัย จนเป็นส่วนหนึ่งของชีวิต การตั้งเป้าหมายเล็กๆ แต่ทำได้ ดีกว่าการตั้งเป้าหมายใหญ่โต แต่ทำไม่ได้ เป้าหมายเล็กๆ ที่ทำต่อเนื่อง จะนำไปสู่ความสำเร็จที่ใหญ่โต เหมือนการเดินทางไกล ถ้าเราเดินทีละก้าว อย่างสม่ำเสมอ ไม่หยุด ไม่ท้อ เราก็จะไปถึงจุดหมาย แต่ถ้าเราวิ่งเร็วๆครั้งเดียว แล้วหมดแรง แล้วหยุด แล้วยอมแพ้ เราก็จะไม่ถึงไหน ในพระไตรปิฎกมีเรื่องเล่าเกี่ยวกับช่างไม้คนหนึ่ง ที่สร้างวิหาร เขาไม่ได้สร้างวิหารทั้งหลังในวันเดียว ไม่ได้สร้างเร็วๆอย่างรีบเร่ง แต่เขาสร้างทีละส่วน วันแล้ววันเล่า วางเสาทีละต้น ปูพื้นทีละแผ่น มุงหลังคาทีละชั้น อย่างสม่ำเสมอ อย่างระมัดระวัง อย่างมีสติ และในที่สุด หลังจากหลายเดือน หลายปี วิหารก็สำเร็จ แข็งแรง สวยงาม ยืนยาว เพราะสร้างด้วยความสม่ำเสมอ ด้วยความภาคเพียร ด้วยหัวใจ พระพุทธเจ้าทรงเปรียบชีวิตของเราเหมือนการสร้างวิหาร เราสร้างชีวิตของเราทีละวัน ทีละกิจ ทีละคำพูด ทีละความคิด อย่างสม่ำเสมอ วันนี้เราทำดี พรุ่งนี้เราทำดี มะรืนนี้เราทำดี ทุกวัน โดยไม่หยุด ชีวิตของเราก็จะเป็นชีวิตที่สวยงาม ที่มั่นคง ที่มีความหมาย แต่ถ้าวันนี้เราทำดีมาก พรุ่งนี้เราทำชั่ว มะรืนนี้เราไม่ทำอะไร ไม่มีความสม่ำเสมอ ชีวิตของเราก็จะวุ่นวาย ไม่มั่นคง ไม่มีทิศทาง ความสม่ำเสมอคือรากฐานของความสำเร็จ ของความเจริญ ของความหลุดพ้น พระพุทธเจ้าทรงบรรลุธรรมด้วยความสม่ำเสมอ ทรงบำเพ็ญเพียรมาหลายภพหลายชาติ ไม่ได้บรรลุในชั่วข้ามคืน แต่สะสมบารมีทีละเล็กทีละน้อย ชาติแล้วชาติเล่า ภพแล้วภพเล่า ทำบุญ ทำกุศล ปฏิบัติธรรม ช่วยเหลือผู้อื่น เสียสละ ให้ทาน รักษาศีล เจริญภาวนา อย่างสม่ำเสมอ จนในที่สุดก็บรรลุพระสัมมาสัมโพธิญาณ บรรลุความตรัสรู้ บรรลุพระนิพพาน พระอรหันต์ทุกรูปก็บรรลุด้วยความสม่ำเสมอ ไม่ได้มีสูตรลัด ไม่ได้มีทางลัด แต่เดินในเส้นทางแห่งธรรม อย่างมั่นคง อย่างต่อเนื่อง อย่างสม่ำเสมอ จนบรรลุความหลุดพ้น นี่คือทางเดียวที่แท้จริง ทางเดียวที่ยั่งยืน ทางเดียวที่นำไปสู่ความสุขที่แท้จริง
ในชีวิตประจำวันของเรา เราควรนำหลักการนี้มาใช้ เราไม่จำเป็นต้องเป็นคนที่ทำอะไรได้เร็วที่สุด เก่งที่สุด เจ๋งที่สุด แต่เราควรเป็นคนที่ทำอย่างสม่ำเสมอ ทำอย่างต่อเนื่อง ทำจนเป็นนิสัย ทำจนเป็นส่วนหนึ่งของชีวิต ทำความดีทุกวัน พูดดีทุกวัน คิดดีทุกวัน รักษาศีลทุกวัน ฝึกสติทุกวัน เจริญเมตตาทุกวัน อย่างสม่ำเสมอ เมื่อเราทำอย่างนี้ ชีวิตของเราจะค่อยๆเปลี่ยนแปลง จะดีขึ้นทีละนิด วันแล้ววันเล่า เราอาจจะไม่เห็นผลทันที อาจจะไม่เห็นการเปลี่ยนแปลงในวันนี้ ในสัปดาห์นี้ แต่เมื่อเวลาผ่านไป เมื่อเรามองย้อนกลับ เราจะเห็นว่าเราเปลี่ยนไปมาก เราเติบโตขึ้นมาก เราเป็นคนที่ดีขึ้น มีความสุขมากขึ้น มีสันติสุขมากขึ้น ทั้งหมดนี้เกิดจากความสม่ำเสมอ จากการทำทีละนิด ทีละวัน โดยไม่หยุด อย่าท้อแท้เมื่อไม่เห็นผล อย่าหมดหวังเมื่อไม่เห็นการเปลี่ยนแปลง อย่าเปรียบเทียบตัวเองกับคนอื่น ที่ดูเหมือนจะประสบความสำเร็จเร็วกว่า เพราะความสำเร็จที่แท้จริง ไม่ได้วัดกันที่ความเร็ว แต่วัดกันที่ความยั่งยืน วัดกันที่ความมั่นคง วัดกันที่ความสงบใจ และสิ่งเหล่านี้เกิดจากความสม่ำเสมอ เกิดจากความภาคเพียร เกิดจากความไม่ยอมแพ้
จงเดินในเส้นทางของตัวเอง ด้วยจังหวะของตัวเอง ไม่รีบ ไม่เร่ง แต่ไม่หยุด ไม่ท้อ เดินทีละก้าว อย่างมั่นคง อย่างมีสติ อย่างมีปัญญา ทำดีทีละนิด ทุกวัน โดยไม่คาดหวังผลเร็ว แต่มั่นใจว่า ความสม่ำเสมอของเรา จะนำเราไปสู่จุดหมายที่เราต้องการ จะนำเราไปสู่ความสำเร็จที่แท้จริง จะนำเราไปสู่ความสงบสุข เมื่อเราเข้าใจหลักการนี้ เราจะไม่รู้สึกกดดันที่ต้องทำให้สำเร็จเร็ว ไม่รู้สึกวิตกกังวลว่าเราช้าเกินไป ไม่รู้สึกว่าเราไม่ดีพอ เพราะเรารู้ว่าเรากำลังเดินในทางที่ถูก กำลังทำในสิ่งที่ควร กำลังสร้างความสำเร็จทีละนิด ทีละวัน อย่างสม่ำเสมอ และนี่คือทางที่ยั่งยืน ทางที่แน่นอน ทางที่นำไปสู่ความสุขที่แท้จริง ในพระไตรปิฎกมีคำสอนว่า ขันติยาปรมังตโป ติติขา ความอดทนเป็นตบะอันสูงสุด ความอดทนที่ว่านี้ไม่ใช่การอดทนต่อความทุกข์ทรมาน แต่เป็นความอดทนในการปฏิบัติอย่างสม่ำเสมอ อดทนที่จะทำต่อไปแม้ไม่เห็นผล อดทนที่จะเดินต่อไปแม้จะช้า อดทนที่จะไม่ยอมแพ้แม้จะเหนื่อย นี่คือความอดทนที่แท้จริง ความอดทนที่นำไปสู่ความหลุดพ้น ชีวิตของเราคือการเดินทาง การเดินทางที่ยาวไกล ไม่ใช่การวิ่งระยะสั้น ดังนั้นเราไม่จำเป็นต้องรีบ ไม่จำเป็นต้องเร่ง แต่เราต้องสม่ำเสมอ ต้องต่อเนื่อง ต้องมั่นคง เดินทีละก้าว หายใจทีละครั้ง ทำดีทีละวัน อย่างไม่หยุดยั้ง นี่คือหนทางสู่ความสำเร็จที่แท้จริง หนทางสู่ความสุขที่ยั่งยืน หนทางสู่ความสงบใจ อย่าลืมว่าความสำเร็จที่แท้จริงไม่ได้อยู่ที่จุดหมาย แต่อยู่ที่การเดินทาง อยู่ที่กระบวนการ อยู่ที่ความสม่ำเสมอที่เรามี อยู่ที่ความภาคเพียรที่เราใช้ อยู่ที่ความมั่นคงที่เราสร้าง เมื่อเรามีความสม่ำเสมอ เรามีความสงบใจ เรามีความมั่นใจ เรามีความแข็งแกร่ง และนี่คือความสำเร็จที่แท้จริง ความสำเร็จที่ไม่มีใครพรากไปได้ วันนี้ให้เราตั้งใจที่จะทำสิ่งหนึ่งอย่างสม่ำเสมอ ไม่ว่าจะเป็นการฝึกสมาธิ การอ่านหนังสือ การออกกำลังกาย การทำความดี หรืออะไรก็ตามที่เราต้องการพัฒนา ตั้งเป้าหมายเล็กๆ แต่ทำได้ แล้วทำทุกวัน อย่างสม่ำเสมอ อย่าหยุด อย่าท้อ อย่าเปรียบเทียบ แค่ทำ แค่เดิน แค่ก้าวไปข้างหน้า ทีละนิด ทีละวัน และเมื่อเวลาผ่านไป เราจะเห็นว่าเราเปลี่ยนไปมาก เราเติบโตขึ้นมาก เราเป็นคนที่ดีขึ้น มีความสุขมากขึ้น ประสบความสำเร็จอย่างแท้จริง
ความสำเร็จไม่รีบ แต่สม่ำเสมอ นี่คือหลักธรรมที่พระพุทธเจ้าทรงสอน นี่คือหนทางที่พระอริยสงฆ์ทุกรูปเดิน นี่คือหนทางที่เราณวันนี้สามารถเดินได้ ไม่ยาก ไม่ซับซ้อน แค่สม่ำเสมอ แค่ต่อเนื่อง แค่ไม่หยุด แค่ไม่ท้อ แค่นั้นเอง และเราก็จะไปถึง จะบรรลุ จะประสบความสำเร็จที่แท้จริง ความสำเร็จที่ยั่งยืน ความสำเร็จที่มาพร้อมกับความสงบใจ ความสำเร็จที่ไม่มีใครพรากไปได้ นี่คือหนทางแห่งความสำเร็จที่แท้จริง หนทางที่ไม่รีบแต่มั่นคง หนทางที่ไม่เร็วแต่แน่นอน หนทางที่ไม่โอ้อวดแต่ยั่งยืน หนทางที่เราทุกคนสามารถเดินได้ เริ่มตั้งแต่วันนี้ เริ่มตั้งแต่เดี๋ยวนี้ ด้วยความสม่ำเสมอ ด้วยความมั่นคง ด้วยความไม่ยอมแพ้ แค่นั้นเอง และเราก็จะไปถึง จะบรรลุ จะประสบความสำเร็จที่แท้จริง สาธุ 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 ขอให้ทุกท่านที่ได้รับฟังธรรมะในวันนี้ จงมีความสม่ำเสมอในการปฏิบัติธรรม มีความภาคเพียรในการทำความดี มีความมั่นคงในการดำเนินชีวิต โดยไม่รีบเร่ง ไม่ท้อแท้ ไม่ยอมแพ้ จงเดินในเส้นทางแห่งธรรม อย่างสม่ำเสมอ วันแล้ววันเล่า จนบรรลุความสงบสุข ความหลุดพ้น ความสำเร็จที่แท้จริงในชีวิต
ขออานิสงส์แห่งการฟังธรรมในวันนี้ จงเป็นกำลังใจแก่ทุกท่าน ให้มีความเพียร มีความสม่ำเสมอ มีความมั่นคง ในการเดินตามเส้นทางแห่งธรรม จนถึงฝั่งแห่งความหลุดพ้นจากทุกข์ทั้งปวง สาธุ สาธุ สาธุ